สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กันใน เกมประเภททีมนะฮะประเภททัวร์นาเมนต์ของคุณ GTO Onizuka นะครับเจ้าของห้องผู้ใจดีนะที่อนุญาตให้ผมเข้ามาถ่ายทำได้นะฮะ ช่วงนี้ก็คุณ GTO ก็จะ ไลฟ์ทุกวันนะฮะ สำหรับผู้เล่นท่านแรกนะฮะคุณเทพแจ็คกี้นะครับชื่อที่หลายๆท่านคุ้นหูดีนะฮะวันนี้เล่นเป็นอิรักสีเหลืองนะครับ และทีมงานของเขานะครับคุณนนท์นะฮะอิรักสีแดงนะฮะแล้วก็ข้างล่างนี้คุณไฮไลท์นะครับอเมริกาสีส้มนะฮะ และทีมงานฝั่งขวานะครับ The True God The True God นะครับอิรักสีเขียวนะฮะสีโปรดผมเลยนะ แล้วตรงนี้ก็คุณ SA นะครับเป็นอิรักสีม่วงนะฮะแล้วก็ตรงนี้คุณไฮเยน่านะครับเป็นอิรักสีน้ำเงินนะฮะ บริเวณตรงนี้เลยนะครับแต่ว่า ไฮยีน่าน่าจะ สร้างโรงทหารลงมานิดนึงนะครับมันจะได้สร้าง โรงเก็บแร่ใกล้ๆพลอยได้กว่านี้นะ โอเคแต่ว่าเท่านี้ก็โอเคแล้ว เราอยู่กันใน map อะไรนะ Tour of Egypt นะฮะเป็น map ที่หลายๆท่านก็ คุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับเป็นแผนที่ยอดนิยมนะฮะ มีบ่อพลอยให้เก็บ2ที่นะครับ กองเงินกองทองไม่ใช่สีกองเพชรกองพลอยนะฮะ สีส้มมาแล้วครับเรดาร์ โรงรถนะฮะ ส้มเหลือง แดงนะครับ น้ำเงินว่าไงน้ำเงินสร้างไรโน่ออกมาแล้วนะฮะ2คันโอ้บุกอย่างรวดเร็วนะครับไรโน่รัชนะฮะ ยังไงครับสีเหลืองต้องดึงรถเก็บแร่หนีนะฮะ sentry กันขึ้นมาป้องกันได้ไปก่อนฮะ แล้วเมื่อกี้แมงมุมใครวิ่งเข้าไปตายฮะจังหวะเมื่อกี้สีน้ำเงินบุกมายังไม่กล้าเข้าต่อนะฮะเพราะว่าเจอป้อมแล้วก็เจอรถถังวิ่งสวนขึ้นมานะฮะถ้าเข้าไปก็แตกแน่นอนครับสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี่คือ สร้างรถเก็บแร่แค่3คันนะฮะแล้วก็เอาเงินไปลงกับรถถังเลยนะ มันก็จะเป็นการทำให้เขามีกำลังรบที่ไวนะฮะ แล้วยังไงครับทหารวิ่งเข้าบังเกอร์เอ้ย สีน้ำเงินไล่เหยียบไล่เก็บทหารก่อนนะครับอย่าปล่อยให้วิ่งเข้าบังเกอร์ได้เข้าไปแล้ว2คนนะฮะ แต่บังเกอร์มันก็ยังไม่พังนะโอเคสีแดงขึ้นมาช่วยไล่ นะครับน้ำเงินก็ต้องกลับไปที่ฐานก่อนนะฮะควันขึ้นไป1คันนะ แล้วว่ายังไงสีเขียวสีเขียวก็เล่นแนวป้องกันเหมือนกันนะ สร้าง Battle Bunker Battle Fortress มาแล้วนะครับผม แต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าอะไรอยู่ข้างในนะฮะ Battle Fortress Battle Lab ก็ต้องมานะครับไม่งั้น Battle Fortress เราออกมาไม่ได้นะ เดี๋ยวยังไงครับ Iron Curtain เฮ้ยสีเขียวสร้าง IC แล้วนะครับอย่างว่องไวนะฮะ Battle Lab มาแล้วโอเคฝั่งสีม่วงเรดาร์เพิ่งจะมานะครับน้ำเงินโอเคเรดาร์มาแล้ว เรดาร์มาครบกันหมดทุกสีแล้วนะฮะ สีส้มนี้สร้างก่อนเลยนะครับเรดาร์เพราะมันจำเป็นนะฮะ เดี๋ยวรถถังปริซึมเฮ้ยโอ้สีส้มบุกเลยเหรอฮะ อย่างอุกอาจนะครับ มี Prism Tank เอามาเคลียร์สิ่งก่อสร้างแล้วก็เคลียร์ทหารนะครับ แล้วก็ใช้ Battle Fortress ที่มี Guardian GI ข้างในนะครับ ในการเก็บพวกยานเกราะนะฮะ เพราะว่า Guardian GI นี่ใช้อาวุธเป็นจรวดต่อต้านยานเกราะนะครับ มันจะทำ damage ให้กับพวกรถถังได้ดีมากนะฮะ และคีรอฟสีแดงก็ออกมาแล้วครับ วิ่งบินไปหาฐานสีม่วงเลยนะครับ ข้างบนว่ายังไงข้างบนยังไม่มีอะไรนะฮะ แต่ว่าสีหนึ่งมันจะบุกใส่สีเหลืองนะครับแล้วเขาก็ลงมานะ มาช่วย ฐานสีเขียวแตกอย่างไวเลยนะครับผม โอ้โห เรียบร้อย ยังไงครับ โอ้โหหนีตายยิง IC ทิ้ง แล้วสีเขียวยังไงครับ สีเขียวมีเงินอยู่ 7,000 กว่านะ สีเขียวจะ ป้องกันบ้านตัวเองไว้ได้ไหม แต่จริงๆสีน้ำเงินต้องมาเคลียร์ก่อนนะครับ อย่างนั้นเลยฮะ อู้ได้3บังด้วยนะ เป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะ ไรโน่3บังเรียบร้อยครับ โอ้สีเขียวนี่คือโดนเก็บหมดทุกอย่างเลยนะครับ ต้องสร้างใหม่นะฮะ โรงไฟฟ้าโรงทหารมาตอนนี้สีแดงเข้าแล้วครับ สีแดง ไหลเข้าไปในฐานสีม่วงได้นิดนึงก็ต้องถอยกลับมาก่อนนะ เพราะว่าสีน้ำเงินลงมาช่วยนะ สีน้ำเงินมีไรโน่3บังด้วยนะครับ มัน damage มันรุนแรงมากนะฮะ และในขณะเดียวกันสีน้ำเงินลงมาเปิดช่องให้สีเหลืองเข้าไปต้องขายฐานโรงเก็บแร่ทิ้งเลยนะฮะ เพราะเขามันเน้นเก็บแร่ฝั่งนี้อยู่นะ Desolator มาแล้วครับผมได้ยังไงครับ ในขณะเดียวกันสีแดงก็ไหลขึ้นไปแล้วครับ โอ้โห กองทัพ ตอนนี้บุก 2 3 3 ทางเลยนะ มีสีส้มลงมาอีกนะฮะ จังหวะนี้ ผมว่ายากเลยนะครับ เพราะว่าน้ำเงิน ถ้าน้ำเงินลงมา ยังไงครับ จะเปิดช่องให้สีเหลืองไหลเข้าไปในฐานคุณนั่นเนี่ย นั่นไง ตรงรถพังแล้วนะฮะ เมื่อกี้ มี Desolator ก็ปั๊มพื้นทำ damage ได้นิดหน่อยนะ มันไม่คุ้มนะครับ แล้วยังไงครับเอา GI ธรรมดายัดใส่นะฮะ แล้วก็ผมว่าต้องยิงฐานใหญ่สีเขียว นะครับ สีส้มอย่างนั้นเลยฮะ สีเขียว ระเบิดเรียบร้อย สีเขียว เหลืออะไรครับ เหลือบนหน้าผาอยู่นะฮะ โอเค IC ฝั่งสีม่วง ฝั่งสีน้ำเงินมาแล้วนะฮะ ผมว่าไม่น่าเหลือนะจังหวะนี้ แต่อย่าลืมสีน้ำเงินเขายังมีเรโน่3บังอยู่นะ เขา control ดีมากเลยนะ ควบคุม unit ดีมากเลยนะสีน้ำเงิน แต่แล้วสีม่วงก็ไปแล้วนะคุณ SA เหลือไฮยีน่านะฮะ สีน้ำเงินอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ไหวหรอกครับ ลักษณะนี้ยังไงก็ต้องยอมแพ้นะฮะ เอาแล้วไดโน่3บังแตกไปแล้วนะฮะ คาดคะเนจากสายตาเห็นก็ใครเห็นก็ว่าแพ้นะฮะ ลักษณะนี้สีเขียวกดยอมแพ้ไปแล้วเช่นกันนะครับ สีน้ำเงินก็ไม่เหลือนะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณไฮไลท์ คุณแจ็คกี้ แล้วก็คุณนนท์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ